จี เอ็ม แจกโค้ดยกเซิร์ฟอีกแล้ว สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับ ยกเซิร์ฟกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นโค้ดยกเซิร์ฟที่ จี เอ็ม เอามาให้อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าดีสุดๆนะฮะ ก็เหมือนกิจกรรมที่เราแบบว่าได้ยกเซิร์ฟเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะครับ ก็รับกันให้หมดนะครับ มา เดี๋ยวเราไม่พูดล่ำทำเพลงนะครับ พี่บอมก็จะให้โค้ดกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูโค้ดนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่บอม แปดหมื่น sub มีแจกเพชรนะครับผมให้ทุกคนนะฮะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนแรกก็ จัดไปเลยนะครับ ก็หนึ่งโค้ดถาวร แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ถาวร ได้เอ่อจริงๆนะครับ ยกเซิร์ฟได้ทุกคนนะ ใส่แล้วก็ห้ามใส่อีกนะครับ ใส่ได้แค่หนึ่งโค้ดต่อคนนะครับ อ่า เอาไป ชุบ เข้ามาเลย <coughs> เหมือนเดิมเลยนะครับ รหัสโค้ดเหมือนเดิมนะฮะ ของก็เหมือนเดิม ใส่ให้ดูดูอ่า เรียบร้อยนะครับ ได้จริงไม่ได้โกหก จี เจ็ด เอส สาม เก้า ซี เอ็ม พี นะครับ จี เอ เอช เอ็น นะฮะ ดี ดับเบิลยู ห้าห้า นะครับ ก็รับกันไปนะครับ ก็ง่ายๆ ง่ายจริงนะครับ ง่ายสุดๆนะฮะ ก็ นี่แหละนะครับ วันนี้ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนะ นอกจากที่พี่บอมอัดไปเมื่อเช้าเนาะ เป็นโทเค็นนะครับ นี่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  แล้วก็เป็นบูย่านะครับ แล้วก็เอ่อเป็น กล่องดิ อ่ากล่องบูย่านะครับ ไม่ใช่บูย่าดิ เป็นท่า ท่าบูย่านะครับ นี่ จ่อ นี่ บอกเลยว่า ไม่ออกเลยนะครับ ดวงดีสุดๆแหละ ที่น่าจะออกอ่ะ อืม นี่ก็เป็น เอ เค เนาะ ก็ตามนี้นะครับทุกคน ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละนะ กิจกรรมเนาะ แล้วก็รอพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ รออัปเดต แค่นั้นเองนะครับ รอแค่อัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีแค่นี้แหละกิจกรรมนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมหน้ากิจกรรมไหนเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้นะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้มาแจกโค้ดกันก่อนนะครับ เอาโค้ดยกเซิร์ฟกันไปด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพี่บอมมีไฮไลท์ที่พี่บอมเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็ใครนะครับอยากได้สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ เดี๋ยวพี่บอมจะทำอีกคลิปหนึ่งมั้ง ไม่งั้นก็ น่าจะอีกคลิปหนึ่งแหละนะครับ ก็ จะมาทำให้ดูนะครับว่า จะแจกสิทธิ์ขั้นสูงไหมนะครับ อืม สัก หนึ่งถึงสอง รางวัลนะครับ ก็อาจจะแจกให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ที่เข้ามารับชมนะผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ชุดสิทธิ์ขั้นสูงสวยมากนะ ก็แนะนำนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับไม่เชื่อนะครับบอกเลยว่าสวยจริงนะครับอ่า สวยจริงนะฮะจัดเลยนะครับทุกคนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนได้กันแน่ทุกคนนะครับยกเซิร์ฟไปเลยนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.